วันนี้เราก็อยู่กันในเกม lonarpg นะครับ อ่ะเดี๋ยวนี้ผมจะมา แนะนำนะผมอาชีพใหม่นะครับอาชีพที่แค่อัพค่าพลังเวทนะผมค่า INT นะครับ อัพแค่ค่านี้นะผมค่าสมอง เราก็จะสามารถอยู่ในเมืองได้อย่างปลอดภัยอ่ะเดี๋ยวเราลองไปหาดูดีกว่าครับมันเป็นบ้านแถวนี้แหละ เข้าไปเลย เข้าไปแล้วก็หาบ้านนะครับ บ้านนะครับในเมืองโนเอลเนาะ <laughs> ทำอะไรดีนะจะมีตัวเลือกให้คือหลอกลวงนะครับอ่ะกดดีกว่า ก๊อกก๊อกเอ๊ะ เจอใครงั้นเหรอ อ่าใช่ค่ะกรุณาทิ้งสิ่งของนี้น่ะไว้ครั้งเถอะนะ100 vs 73นะครับ ฉันน่ะ โอเคนะ อ่ะนี่ อุ้ย แล้วเราก็ได้มา3เหรียญทองแดงเล็กนะผมอ่ะเดี๋ยวเราไปอีกหลังดีกว่า มันล็อกอีกแล้ว เอ๊ะ มันเป็นอาชีพที่แบบว่าโคตรสบายนะครับ แต่ว่าเราต้องมีค่าความฉลาดมากพอเนาะ ก๊อกก๊อก ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม แล้วเราก็ทำการหลอกลวงเขานะครับ อ่ะได้มา2เหรียญทองแดงเล็กเนาะมันล็อกอยู่ เอ๊ะ ถ้าเราอยากเป็นโจรนะผมเราอยากปล้นบ้านเขานะครับเราอยากจะยกเขาบ้านเขาเนาะเราก็ต้องอัพ stat นะเป็น stat เอาชีวิตรอดกับโจรเนาะ เป็นสายโจรนะครับสายโจรสายย่องเบาเนาะ สายเนี้ยก็เข้ามาในบ้านใช่ไหมแล้วเราก็ เข้าไปยกเขาเลยอันเนี้ยสายเนี้ยเป็นมันดีกว่ามากกว่าต้มตุ๋นนะครับเพราะว่าต้มตุ๋นมันจะได้แค่พวกเงินแต่ว่ายกเขานี่อาหารเงินมาเต็มระบบครับ อ่ะไป นักต้มตุ๋นรอหน้านะ เราก็เข้าได้แบบทุกเมืองเลยนะผม เอ๊ะมันคืออะไรเนี่ยเพื่อน มันคืออีกาเหรอ มันล็อกนะ มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหมโอ้มีพอดีแล้วผมหลอกลงดีกว่า ได้โปรดทิ้งของฉันเถอะนะ นี่นะครับ <laughs> ถ้าแต้มของเราอ่ะน้อยกว่าแต้มของเขาอ่ะเราจะโดนจับได้นะ เอ๊ะนี่เธอคิดจริงเหรอว่าฉันน่ะจะเชื่อเธอน่ะ คุณถูกเปิดเผย ไปดีกว่า ค่าเสียธรรมลดหนึ่งนะผมมันมีความเสี่ยงก็คือ ค่าเสียธรรมเราจะลดทีละหนึ่งเนาะถ้าเราหลอกไม่สำเร็จนะครับแต่ว่าส่วนมากเราจะหลอกสำเร็จเนาะ ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหม คุณคะสนใจบริการพิเศษไหม อะไรมานี้นะ <laughs> 100ให้4 vs 41นะครับ โอเคฉันเชื่อเธอนะ ได้มา4เหรียญเนาะ โอ้ โคตรรวยนะครับ ก๊อกก๊อกก๊อก ถ้าคุณบอกว่าไม่ได้น่ะฉันไม่สามารถบอกได้นะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนี้น่ะ อ่ะโอเคโอเคฉันเชื่อเธอก็ได้นะ ฮ่าฮ่า ได้มาสี่เหรียญทองแดงเล็กเนาะดี <laughs> คือมันสบายจริงนะทุกคน มันโคตรจะสบายนะ ก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหม อ่า ได้มาโคตรสบายนะครับไม่ต้องแบบไป ไม่ต้องไปเสี่ยงนะผม แล้วก็ค่อย โจรปล้นไหนครับคุยไปเลยนะครับอ่ะฮะ ไปไหนก็ไป เราจะมาต้มตุ๋นคนอื่นนะครับ บ้านในเมืองโนเอลทำอะไรดีนะ ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหมครับ เอ๊ะ แต่ว่านะเธอน่ะสามารถฝากสิ่งของกับฉันได้นะ มาดูกันว่าจะเท่าไหร่ น้อยกว่านะครับโอเคโอเค เราก็ได้มา3ชิลลิงเนาะ3เหรียญทองแดงเล็กนะครับ อันนี้คือเป็นสคริปต์อีกสคริปต์นึงผมที่เขาเขียนว่า ถ้าเธอไม่ยอมฝากสิ่งของไว้กับฉันน่ะ ฉันก็ไม่อาจจะบอกได้นะว่าต่อไปนี้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น ฉัน โอเคนะ โอเค4เหรียญทองแดงเล็กนะผม ค่อยๆหลอกลวงไปทีหลังทีละหลังนะครับทั้งเมืองเนี่ย เดี๋ยวผมนับบล็อกให้ดูนะว่าเราจะได้เท่าไหร่นะวันนี้เราจะทำการ โอ้ยโดนหลอกนะครับ1ศีลธรรม โอ้โหนี่ต้องรีบหนีนะครับ เพราะว่า เอ้ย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 ไปดีกว่า ตอนนี้ค่าศีลธรรมของเราก็เหลือน้อยแล้วนะครับ เท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ค่าศีลธรรมของเรา ศีลธรรมศีลธรรม45แต้มนะครับศีลธรรมของเราเนาะ แล้วก็ค่อยๆ เข้าไป ต้มตุ๋นคนอื่นต่อดีกว่า มีใครอยู่ไหม ก๊อกก๊อก แล้วก็ทำการ หลอกลวงเขานะครับ อ่ะฮะ ได้มา4เหรียญ กดผิดอีก 4 เหรียญ4 เหรียญอันนี้ก็มันล็อกเนาะ มันไม่สามารถเปิดได้นะแล้ว หลังนี้แหละเพื่อน มันก็ล็อกอีกแหละ เพราะว่าเขานอนแล้วเนาะ มันดึกแล้วนะครับดึกแล้วก็ มันหลอกไม่ได้ มา ตรงท่าเรือ ที่นี่มีแต่พวกจรจัดนะครับ ก็ใครอยู่ไหมคะ เราก็ทำการ ต้มตุ๋นเข้าไปนะครับ เรียบร้อย มันล็อก บ้านหลังนี้แหละเพื่อนมันก็ล็อกอยู่นะเพราะเขานอนแล้วเนาะ โอเค ครับค่อยๆ เข้าไป หลอกลวงทุกคนนะในเมืองโนเอลนะ ไหนประตูอยู่ไหน สวัสดีค่ะ อ่ะ ได้ไหม ได้มา2 เหรียญ เล็กเนาะ ปึ๊บ ต้มตุ๋นอีกแล้วนะครับ อันนี้คือแม่สาวน้อยเหรอ รู้สึกว่าจะเป็นพวกผู้ลี้ภัยนะครับที่ ย้ายเข้ามาในเมืองโนเอลเนาะจากเมืองบาซิลิสนะครับ หิวจังเลย ฉันขออาหารได้หรือเปล่าล่ะ อ่ะเอาไปอาหารนะ ชื่อว่าให้แล้วกันนะ นั่นแหละจบ นะ ประตูนี้ละเพื่อนโอ้ ประตูนี้มันไม่ได้ปิดนี่นะ ใครเนี่ย ถ้าฉันบอกว่าฉันมีข้อมูลที่ขายได้ล่ะจะรับฟังหรือเปล่าล่ะ เพียงแค่4 เหรียญเอง โอเค3 เหรียญทองแดงเล็กนะครับไล่ทำการต้มตุ๋นชาวบ้านนะ ค่อยๆนะครับค่อยๆไปเนาะ หนีดีกว่า เข้าไปยกเขาทีหลังทีหลังนะครับ แต่ผมว่า ขโมยมันจะดีกว่านะขโมยมันจะได้ของดีกว่าแต่ว่ามันก็เสี่ยงอยู่ ถ้าเกิดว่าเราแค่ต้มตุ๋นเนี่ยเราก็มันก็จะหักแค่ ค่าเสียธรรมนะครับ แต่ผมว่ายกเขาดีกว่านะคือเข้าแล้วบ้านเขาแล้วก็ขโมยพวกของ พวกเงินมาด้วยเนาะพวกอาหารนะครับ เรียบร้อย ก็เดินต้มตุ๋นคนอื่นเข้าไปทั่วเนาะวันนี้ ก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหม ใครน่ะ ฉันเองนะฉันน่ะ เป็นพวกที่รับฝากของได้นะอะไรประมาณนี้นะ โอเคได้มาแล้ว โคตร epic โคตรสบายนะครับ ตอนนี้เรามี copper ore นะผม copper ก็คือทองแดงนะ โคตรรวย อ่ะโอเคเราช้าก่อน แล้วก็ค่อยๆเดินสำรวจไปนะ ค่อยๆ ตอนนี้ประมาณ2วันนะ2วันเราก็ได้มาเกือบ50 copper เลยเนาะ ก็ใครน่ะแล้วก็ ต้มตุ๋นเข้าไปนะ2 copper อ่ะนี่เราก็ค่อยๆคุยไปเนาะ3ชิลลิงนะครับมันติดจากเกม Fear Hunger นะ ก็มีใครอยู่ไหมคะ ฉันจะมาขายข้อมูลให้นะอะไรมานี้ อ่ะโอเคมีไหม ไม่น่ามีแล้วนะครับ เช้าแล้วนะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดู เงินที่เราได้ดีกว่า เราได้มาประมาณ แลกเหรียญก่อนประมาณ57เหรียญเท่านั้นเองนะครับ พอเราแลกไปจริงๆก็เท่าไหร่ โอ้ 10,830 point เลยนะประมาณ2วันเนาะ2วันเราก็ค่อยๆเดินไปค่อยๆลัดเลาะไปทีหลังทีหลังนะครับ คือมันก็เป็น คือผมว่ามันก็รวยให้ได้เลยนะครับมันก็ ถ้าเราหลอกไปเรื่อยเราก็โอเคอยู่แต่ว่า ถ้าเราพลาดบ่อยๆเนี่ยค่าเสียธรรมมันจะลดเนาะ17,000 17,000นะครับ17,000มันจะพอไหมเนี่ยมันก็ชาโนเอลไป ไม่น่าพอนะฮะ ทำไงดีนะเพื่อน มันก็ต้องแลกกลับมาเนาะ แลกกลับมาก่อนนะครับ ค่อยว่ากัน เนี่ยแค่เราเดิน ไปต้มตุ๋นชาวบ้านเขาทั้งวันทั้งคืนเนาะ เราก็ประมาณ50 copper เนาะโคตรรวยนะครับ แต่ผมว่าสายโจรอาจจะคุ้มกว่าเพราะว่าได้ทั้งเงินได้ทั้ง ผลไม้ได้ทั้งของกินนะครับ อ่ะกลับบ้านดีกว่า กลับบ้านดีกว่า อันนี้เป็นการขุดแร่เนาะ เราไปขุดแร่ดีกว่านะครับ ขุดแร่นะครับ แร่คริสตัลนะ20อัน ตอบแทนคือ1เหรียญทองแดงใหญ่กับ5เหรียญทองแดงเล็กนะครับ ไปดีกว่าไปขุดดีกว่า กินซุป และแต่ว่าผมควรที่จะจ้างใครสักคนหนึ่งไปนะครับ เป็นเด็ก เอาไว้รองมือรองเท้า น่าเป็นซุปปกตินั่นแหละมาคนที่ถือโคมไฟอะนะเพราะว่าที่นั่นน่ะมันมืดโคตรๆเลยเพื่อน มา เราก็ ตรงไปทางขวามือนะครับของเหมืองเนาะ เข้าไปเลย รู้สึกว่าที่นี่มันจะมี พวกทาสด้วยเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรา ใครวะเนี่ย อ๋อนี่เป็นคนลงทัน พวกทาสเหรอ มาเรา หาแร่ดีกว่าขุดอะไรอะเพื่อนฮัลโหล ขุดอะไรอะเราต้องการ20ชิ้นเนาะ20ชิ้น ก็หมายความว่าที่มืดนะครับเดี๋ยวผมถือโคมไฟดีกว่า โคมไฟ รู้สึกว่าที่นี่มันจะมีคริสตัลน้อยมากเลยเนาะ ผมก็ค่อยๆดูไปนะครับค่อยๆส่องไป ข้างล่างนี้มีอะไรหรือเปล่าเพื่อน มีคริสตัลไหม มีคริสตัลนะครับ อ่ะฮะ มาถึงปุ๊บแล้วก็โดนปล้นเลยนะครับแล้วพวกนี้มัน ขุดตัวเองไม่ได้เนาะเฮ้ยสาวน้อย ฉันน่ะต้องการแร่ของเธอทั้งหมดเลยนะ อ่ะเราก็มีทางเลือกคือ มอบแร่คริสตัลของคุณให้เขากลับไม่มีทางนะครับ ทุกอย่างเลยนะฉันน่ะใช้คุณทุกอย่างเลยนะแต่คุณอย่าทำร้ายฉันได้ไหม <laughs> ดีจังเลยสาวน้อย ปล้นอีกทีกูปล้นอีกทีจะคิวแม่ง ปล้นแล้วปล้นอีกนะครับไม่จบไม่สิ้นเลย no away ไปไกลนะครับ ไปยะ ไปยะเอ้ย จ้างมาคุ้มกันแท้ จ้างมาคุ้มกันแท้ครับ มา ชีวิตมีค่า ลบเสียทำ20เลยนะครับ เอ๊ะ รู้สึกว่ามันจะลดไปเยอะเหมือนกันนะ งานงอกแหละ เราก็เก็บแร่ดีกว่า ทำอะไรกันอ่ะเพื่อน เฮ้ย ไอ้บ้านี่ รู้สึกว่าเราจะเก็บแร่คริสตัลมากี่อันละ5ชิ้นนะผมเราขาดอีก15ชิ้นเนาะ กินยาก่อนโอ้โหเจ็บที่หัวด้วย โดนตีที่หัวนะครับ งั้นรู้สึกว่าช่างล่างนี้ ตรงนี้มันก็ไม่มีแล้วช่างล่างนี้มีคริสตัลอยู่แล้วนะ ทำไรนะเฮ้ย ไม่แน่ ไม่แน่ รังแกคนอื่นอย่างนั้นเหรอเพื่อน ไปช่วยปลดปล่อยเอง รู้สึกว่าถ้าเราขึ้นไปข้างบนมันจะเป็น ที่พักของพวกทาสนะครับ พวกทาสขุดเหมืองแร่เนาะ ไม่แน่ แร่คิตตันอยู่ไหนเนี่ย แร่คิตตันแร่คิตตันอยู่ไหนเพื่อนโอ้ ที่นี่คือ ที่เกิดแร่คิตตันนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่เปื้อนๆเนาะ มันเปื้อนของพวกปรสิตนะครับ อ่ะ ได้มาก็พอสมควรนะครับแต่ว่านี่แน่ ไอ้ถือเหรอ ตีก่อนได้เปรียบ มา เก็บมาเก็บมาเก็บมากี่ชิ้นละเพื่อน กี่ชิ้นแล้ว14ชิ้นแล้วนะครับตอนนี้ ยังอยู่นะครับ เรียบร้อยเจอดาบสายฟ้าไปนะ แตกทุกราย อ่ะ ไปกันต่อดีกว่า นี่โอ้โหโดนช็อตตัวเองนะครับอ่ะกดยาก่อนเจ็บ ไม่แน่ อึ๊บ อึ๊บนี่ไง แปะแปะ เรียบร้อย กี่ชิ้นละเพื่อน 17 ชิ้นแล้วนะครับ เหลืออีก3ชิ้นนะ อีก3ชิ้น เราก็ค่อยๆเดินหาไปเนาะ แบบชิวๆนะครับ 1 2 3โอ้ย ครบยัง ครบแล้วนะครับ เราก็วิ่งไปข้างบนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวแม่งปล้นเลยอีก พวกนี้แม่ง วอนนะครับ มันวอน เฮ้ย หลบสิเพื่อน อ่ะ ขวางทางแล้วเนาะ ไปดีกว่า โจทย์ปล้นนะครับ เช้าแล้ว เราก็เข้าไปส่งกาแฟกันดีกว่า เฮ้ยเชิญน่ะ หยุดตรงนี้นะ ยามน่ะ จะมารับเธอ โอเค สวยแล้วครับ หนีดีกว่า เวลาครับ ค่าเสียทำเราลดอ่ะ โอ้โห งานเข้านะครับ แต่ว่ามันก็แลกมาด้วยการที่เราได้เงินเยอะนะ โคตรสวยเลย อันนี้แลกคิดตันนะ โอ้โอ้ดีเลยนะ เชื่อน่ะ มันอันตรายนะ คุณน่ะทำไม่ดีเลยนะ ใช้ส่งแร่นี่น่ะ ไปให้ช่างตีเหล็กกันนะ แบ็กสมิธนะครับ อ่ะ นี่ไงของเธอ ขอบคุณนะ อ่ะ โอเคครับผม ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังไซมอนด้วยนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะผม แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย เจอกันครับ